เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พบเกมถังซานนะครับผมจอมยุทธ์ภูตถังซานนะก็ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะฮะก็จะทำการ เปิดกาชาโพไซซีนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาได้ประมาณสัก 2-3 นาทีที่แล้วนะครับผม ก็เริ่มแรกแล้วก็ทำการกดรับนี่ก่อนนะจากเป็นผลพัฒนาการที่เรามีแพ็คนะครับผมแพ็คเทพสมุทรของเจแกนนะฮะซึ่งผมจะแนะนำวิธีการซื้อเพชรที่คุ้มๆนะครับผมใครมีเพชรดองอยู่ก็แนะนำนะฮะไอ้กิจกรรมรายวัน5อันเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมได้วันละ5ซองนะฮะ168เพชรแต่ได้ตั๋วทีละ2อันนะผมรูดไปเลยครับผมนี่ได้มา10โลนะฮะ อันนี้คุ้มไหม188 188ก็ประมาณ360อันนี้ก็ยังคุ้มอยู่ครับผม ก็ยังสามารถรูดได้อยู่โอเคครับผมประมาณนี้ที่เหลือก็ปล่อยไปนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วโอเคก็จะมีแพ็คทั่วไปเนาะที่เรารูดกันก็คงรู้แล้วฮะ ทีนี้เราก็จะมาดูแล้วผมว่าเรามีตั๋วประมาณเท่าไหร่ นี่ฮะ แพ็คนี้ก็แนะนำนะฮะดีโอเคเลยใครดองมานานก็ซื้อแพ็คนี้นะครับผมช่วยได้เยอะครับผมหรือใครยังไม่มีก็ซื้อได้ฮะ ช่วยให้เรามีทรัพยากรเพิ่มขึ้นพอสมควรนะฮะนี่ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ เกือบ500โลนะผม999นะก็ประมาณ470กว่าโลนะฮะ ที่จะเข้ามาโขกกาชายเนาะ พอดี แล้วครับผม โอเคก็มาถึง ตู้เจแกนฮะก็หวังว่าเราจะได้ เจแก ก่อนเวลาควรสักหน่อยนะเรามี476ใบเนาะตอนนี้เนี่ยก็หวังว่าจะได้ของดีๆมากนะรอบก่อนได้ถังเฉินเนี่ยก็โอ้โหการันตีเสียโลเป๊ะๆนะครับผม กว่าจะปั้นขึ้นมาได้เนี่ยก็โหตอนนี้5ดาวเหลืองเลยอะยังไม่ถึง1ดาวแดงเลยนะฮะ โอเคโขกไปแล้วผม10โลแรก ละจ้า ตูม โอเคครับผมขาวจั๊วนะฮะ
没有废物。
ลุยต่อครับผม โย
踏云逐日，
ไปเหอะนะฮะ
千鹤随风。
สักพักผมว่าพวกนี้ตัว5ดาวแดงกันหมดเลยนะเนี่ย ผมขอถังเย่หัวถังห้าวแล้วก็ จูจูชิงนะผม
踏云逐日，
ตัวที่ผมอยากมีนะตอนนี้เนี่ย
我赵无极，
นี่จากวูจิบีแพนด้าครับผม
一花一世界。
เย่หลิงหลิง
我永远是神。
อาจารย์ฉินหมิงนะครับผม ตัวทองยังไม่ออกเลยนะ <laughs> มาแล้วผม
愿
ปูลิงปูลิง
效劳。
นาน่านะครับผมกลายเป็น 2ดาวแดงเรียบร้อย
一笑倾城。
神枪，踏云，
ไปเหอะนี่น่าจะ5แดงนะวันนี้นะผมว่า โอ้โห
神枪之
เกลือจัดนะครับผม
我的毒。
<laughs> จูกุเยียน
钱不是。
มาจ้าโฟแลนด์ โอเคผมผ่านมาตอนนี้60โลแล้ว มี โอเคของหมออู่นะครับผมหมออู่น่าจะเป็น
赤火灼灼。
น่าจะ4ดาวแดงนะตอนเนี้ย
准备好为我燃烧了吗？
จู ก็หวังว่าจะมีมาให้บ้างนะถังห้าวถังเยี่ยหัวพวกเนี้ย จูชิงนะฮะ โอ้โหข่าวจั่วนะฮะพอบ่นเยอะข่าวจั่วเลย แน่เอาเรื่องเอาราวนะครับผม เริ่มตังหงิดใจแล้วนะว่าจะการันตีแล้ว
冰雪。
神枪之象无间阵，阻我者。
ไอ พี่หอกแกนี่น่าจะมานะฮะ5ดาวแดงเนี่ยอย่างอุตีนะครับผม
神枪之象无间阵，阻。
ชัวร์เลยเนี่ย โอ้โห เกลือแรงมากนะ
我的
เอาแค่เฉพาะตัว SR นี่ก็ไม่ออกกันนะครับผมอย่าไปพูดถึงตัว SR SP นะ สามม่วงนะครับผม
一花
ไฮโล5ดาวแดง
冰雪飘。
สุยปิงเอ๋อ หัวอู่ซวง โอ้โห อันนี้มันน่าจะเป็น
雪月深，
เสียเย่นะครับผม
神
ไม่อยากได้โว้ยเอาจูชิงมา ผมเดานะ
踏云
น่าจะเป็นเมืองเซินจีแน่นอนเลยอะ
听说
อันนี้น่าจะสีดาวแดงนะครับผม อะไรวะเนี่ย
我
หูเยลลี่นะครับผม
我的
ตูกูเยี่ยน ตอนนี้จะผ่านมาจาก106ประมาณ100โลนะฮะ ยังไม่เห็นผลประกอบการเลยนะฮะ โอ้โห อย่างอุตีไปนะฮะ
神枪之象无间阵，
โอ้โห เกลือจัดเกลือแรงนะ
阻我者，破死。
เฮ้ย อะไรวะ จะการันตีเขาเหรอ มันมาโผล่ก่อนก็ไม่ได้ได้ไง
前
一
เยหลิงหลิง โอ้โห มานาศูนย์นะผม 2แดงเรียบร้อยนะ มานาศูนย์ผมอะ
我将是你最可怕的噩梦。
มานาศูนย์ เปิดตัวอย่างเท่ครับผม บอกเลยว่ามีแล้วไม่เอานะ โอ้โห จริงไหม คือถ้าจะการันตีก็ยังว่าโอเคนะ
没有废。
แต่ขออย่างน้อยๆนะ
我的
ขอตัวเอดาที่มันแบบอยากได้หน่อยก็ดีนะ <laughs> เจ้าอูจี5แดงแน่นอนเนี่ย
我
วิลลี่วันนี้นะ
我
โอ้โห
冰。
สุยปิงเอ๋อแดงแน่นอนฮะ ย้ายไปเหอะ
踏云逐，
ไม่นะ โอ้โห มานาศูนย์แล้วผม
我想遨游。
3แดงนะ ตอนนี้เนี่ย เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว พอแล้ว จริงนะ
我永远是史莱。
เกลือแบบเกลือแรงจริงนะฮะ โอ้โห ผมจะไปครบตอนเหลือ 76 นะฮะ ก็คือ 400 โลเนาะ
一花。
นี่ผมเดินทางมา 300 โลแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม ได้ประมาณ 200 กว่าโลแล้วนะ หนักเกินไปหรือเปล่า
没有废物。神枪之
โอ้โห เกลือแรงจริงนะฮะ โอ้โห เป็นไปได้ไงวันนี้
我想。
โอ้หัวอู่แล้วนะฮะ
准备好为我燃烧了吗？
น่าจะ4 ดาวแดงกับอีกครึ่งหนึ่งนะผมว่า พอแล้วที่รักเอาถังเยี่ยหัวถังห้าวมาหน่อยเร็ว ต้องการมา
没有废物的武魂，只有废物的魂师。
ทำความสัมพันธ์นะผม แค่เห็นกระดาษขาวๆเมื่อกี้ผมก็
一花一。
โอ้โหหมดกำลังใจแล้วนะ โอเคครับผมขาวจั๊ว โอเคครับผมตอนนี้เราผ่านมาหมด300โลนะฮะ300โลแบบได้กระดูกเรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่ได้ตัว ทั้ง โพไซซีทั้งแบบตัวที่อยากได้อย่างเช่นถังเยี่ยหัวถังห้าวแล้วก็จูจูชิงไงนะ ดูดิความเกลือของมันนะ โอ้โหใครอีกวะเนี่ย
我定不负。
มังกรมึนนะครับผม เจ้ยโอเคฮะ ผมว่าได้การันตีรอบหนึ่งแล้ว ถังเฉินก็รอบหนึ่งแล้ว ทั้งผัวทั้งเมียนะผมว่า
冰雪飘云，千里。
ผัวก็เล่นเส้นผมเมียก็จะเล่นเส้นผมตามอีก โอ้ย what the fuck โอ้ยเหี้ย จริงไหมพอผมบ่นนิดหน่อยนี่มันโกรธทำไมนะ
踏云，
โอ้โห
我永远。
信徒们的祈祷，
โอ้ดูความสวยงามของเจ๊หน่อยฮะ
我都感知得到。
โอเคได้ก่อน400โลนะแล้วก็ได้แบบเบิ้ลเลย ถือว่าแจ๋วครับผม
我的
信徒。
โอเคนะโอเคนะเมื่อเราเปิดอันนี้เสร็จแล้วฮะเราก็จะพอเนาะ เราจะรับของรางวัลที่เราเปิดมานะฮะทั้งกระดูกส่วนตัวนะทีนี้เราจะไปเปิดต่อในตู้ 30% นะผมพลังปรารถนานะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปเล็งที่ เจเลยนะฮะทีนี้เราจะลุยที่เจต่อจนหมดหลอดนะครับผม ดูได้เพิ่มอีกไหม
神力
โอ้ยหลุดมาเป็นมาศูนย์นะฮะไอ้มาศูนย์นี่มันจะสีแดงนะ
我
วายแม่จ๋า
冰雪
แม่จ๋ามีเกลืออย่างนี้
安息。
โอ้โหมาศูนย์คุณผู้ชมเชื่อไหม มาศูนย์มันจะ5ดาวแดงวันนี้นะผมมองตรงเลย
我将是你最可怕的噩梦。
มันมาบ่อยเกินไปนะตรงนี้ แหมเห็นเปิด skin ให้หน่อยก็แบบมารวยนะ โอ้โหนี่ก็รวม
我想熬。
โคดเออาร์นะครับผมว่าต้องมีสักตัวแหละที่มันกลาย
冰雪
我永远
เป็นตัวระดับ5ดาวแดงนะ
一花
神
แต่เอาถังยี่หัวถังห้าก่อนเถอะ แล้วก็ปิดฉากด้วยปอไซซีนะเฮ้ยมันใครวะเฮ้ยไม่คุ้นไม่คุ้น
一花。
อ๋อผมรู้แล้วใครละ ให้เดานะน่าจะเป็นหมาลม
正在奔向你的路，
นะว่าแล้วไง
我永远
หัวแหลมๆอย่างเงี้ย โอ้มาริโอหลงโอเคฮะริโอหลงมานะแม่มังกร
没有。
别挡在我面前，
ผมมา ที่รักผมน่าจะ5 ดาวแดงแล้วแหละตอนนี้
除非你想变成焦炭。
คิดว่านะจะได้ใช้แบรนด์แสนปีสักที เสียงมังกรร้องอย่าง จอ ตัวละตัวห่วงนะครับผมดูคัดซีนนิดนึง โอเคนะฮะแสดงว่าเรา
七宝
ดวงไม่พอชนะนะ อย่า
七
อาจจะ
立
โอ้โหอีก10โลสุดท้ายนะฮะ อุ้ยได้อีกโอเคครับทุกคนโอเคเราได้มาอีกรอบหนึ่งนะ ก็ถือว่าเราได้มาทั้งหมด3ตัวนะ 3 ดาวเหลือง4 ดาวเหลือง5ดาวเหลืองโอเคครับผม
信徒们的祈祷，我都感知得到。
จนระยะเวลาในการปั้นพอสมควรเลย สำหรับการเปิดปอซีซีนะผม สมหวังแล้ว1ครั้ง โอเคนะมองมาสมหวังแล้วเราก็คงจะต้องพอเท่านี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอวันต่อไปค่อยมาเปิดเก็บส่วนที่เหลือต่อนะฮะก็ไม่มีอะไรให้เปิดแล้วเนาะ นี่ อ่ะโอเคครับผมที่นี้เราจะยังเหลืออยู่ไอ้ทางนี้นะฮะ เนี่ยไอ้พวกสุ่ม SSR พวกนี้เนี่ย มันคือสุ่มหมดเนาะโอเคนะฮะอ่ะ มาดูนะเราจะได้อะไรมั่ง3ใบ
荒土作身，
โอ้โห
苍龙为形。
อยากผูกคอตายจริงนะผม เพิ่งได้ตัวสุ่ม SSR จากถุงเกลือของกิจกรรมตูกูปอมานะฮะแล้วก็เปิดมาได้ ปูกระดูกนะครับผมซึ่งมัน5ดาวแดงไปแล้วตอนนี้มันจะกลายเป็น <laughs> ถ้ามี6ดาวแดงก็6ดาวแดงได้แล้วนะตอนเนี้ย อะไรว่าถังห้าวไอ้จูชิงมันเนี่ยมันไปหมดเนี่ย โอ้เมื่อสนจีอีก
听说求贤若渴。
ข้ามเลยข้ามเลยปวดใจครับผมอ่ะ
兰草平生无归处，
โอ้อาอิน แม่จ๋า
风雨流年，幸得东风过。
รู้แหละว่าสวยแต่ เอาครอบครัวมาอีกได้ไหม เมียเคยมานะผมไม่เอาผัวมานะโอเคครับผมก็สรุปก็ ยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการนะเอาตอนนี้จริงๆอ่ะ ข้อดีของตัวนี้คือได้กระโหลกเอดา3ดาวมาเนาะ เราก็จะมาใช้ ซ่อมในส่วนที่เราขาดไปนะ ส่วนกระดูก กระดูกพวกนี้เราก็ไม่ คิดมากครับผมเราก็เลือกกระดูกเฉพาะไปเลยอย่างเงี้ย ไม่คิดเยอะเลยครับผมเนี่ย อย่าไปเลือกไอ้พวกอันนี้นะฮะไอ้พวกข้างบนเนี่ย เลือกกระดูกส่วนตัวมานะฮะผมก็โอเค หลักๆก็เปิดได้แบบนี้นะฮะก็โหค่อนข้าง เกลือนะผมว่าผมค่อนข้างเกลือพอสมควรนะ
我天生脾气暴，
เอาละตอนนี้แม่กรผมก็น่าจะโอ้โหจะไม่5แดงนะครับผม
不好惹。
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่
想和我一起去海。
เนี่ยมานาศูนย์มาดูมานาศูนย์กันนะโอ้โหมานาศูนย์นี่แบบทะลุมา3 ดาวแดงแน่นอนนะ
我将成为你身后的影子，直至时间的尽头。
สุดยอดครับผมมานาศูนย์ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะ <laughs> จากตัวที่มันไม่เคยพุ่งดาวมาหานี้นะมันพุ่งมาจนสุดเลยนะ
准备好为我燃烧了吗？
เอาหัวอูนี่ไม่ใช่มันจะ5ดาวแดงเลยเหรอโอ้ยังนะฮะ หัวอูนี่4ดาวแดงเฉยๆโอเคฮะ เพนพีไว้ก่อน อ่ะ ไหนอีกมีใครดาวเยอะอีกไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจมันนะอ่ะดูไอ้พวก SR ก่อน
一笑倾城，再效倾国。
นาน่าก็กลายเป็น2แดงนะผมใช้ได้ความสามารถได้ทั้ง2แบบ กูโลกนี่เกิน ข้างล่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะตัวมันไม่ได้ใช้นะโอเคก็สรุป เราได้ทางด้าน โพเซซีนะหายไปไหนเนี่ย
我天。
信徒们的祈祷，我都感知得到。
มาทั้งหมด 3ตัวใช่ไหม3ตัวเนาะจำไม่ผิดโอเคก็กลายเป็น5ดาวเหลืองนะก็ถือว่าเราทำขึ้นดาวแดงได้ง่ายอยู่นะฮะก็ประมาณอีกสักเดือนหนึ่งก็คงจะได้ประมาณสัก2แดงนะ ก็น่าจะโอเคปิดบัญชีครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามนะฮะ ติดตามข่าวสารเกมต่างได้ที่เพจ Facebook แล้วก็YouTube Community หรือ Discord นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม